คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะมีวิทยายุทธแกร่งกล้าทั้งยังช่ำชองทักษะการควบม้าอีกด้วย มื้อนี้ข้าต้องเลี้ยงเอง ท่านหยางกล่าวเกินไปแล้ว แม้ข้าจะมีทักษะดีเพียงใดก็ไม่มีที่ให้ได้ใช้วิทยายุทธเลย แล้วมันจะไปมีความหมายอะไรเล่า
อึก อึก เฮ้อ หืม เขายังเป็นหนุ่มมากทิฐิในใจถึงได้ยังแค้นฝังหุ่น
ข้าน่าตลกนักหรือ ข้าอยากถามมาตั้งนานแล้วเหตุใดเจ้าถึงยิ้มบ่อยๆนักล่ะ แล้วทำไมต้องไม่ยิ้มเล่า ชีวิตมันมีความสุขขนาดนั้นเชียวหรือ <laughs> นั่นเป็นเพราะว่าอาฮาวาชอบให้ข้ายิ้ม อาฮาวาคือใคร อาฮาวานี่นะหรือ เป็นสุนัขบ้านข้าเองละ ตอนเช้าตรู่ หากข้าอารมณ์แจ่มใสเดินออกจากบ้านด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม มันก็จะกระดิกหางมาหาข้า แต่หากข้าหน้านิ่วคิ้วขมวดอารมณ์บูดบึ้ง มันก็จะเห่าใส่ข้าราวกับบ้าไม่พอใจ ข้าไม่อาจหลบอยู่แต่ในบ้าน และก็ไม่อยากฟังเสียงเห่าของมัน ดังนั้นข้าจึงทำได้แต่ยิ้มแย้มในทุกวัน พอนานวันเข้าก็ติดจนเป็นนิสัย ข้าอยากถามเจ้าเสียมากกว่าว่าทำไมถึงชอบขมวดคิ้วนักล่ะ เออ จิตใต้สำนึกน่ะ ชีวิตมักจะไม่ได้ดั่งใจไปเสียหมด ไม่ว่าจะยิ้มหรือไม่ยิ้ม อย่างไรเสียก็ต้องเผชิญหน้ากับมันอยู่ดี หากหน้านิ่วคิ้วขมวดนานๆ ก็จะยิ่งเพิ่มความกลัดกลุ้ม ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจึงยอมที่จะยิ้มออกมาให้มากๆ อายุยังน้อยเช่นเจ้าต่อไปยังต้องมีเรื่องในใจที่ต้องกลัดกลุ้มอีกมาก อย่าขมวดคิ้วตลอดเวลาเลยน่า เข้าใจไหม หยางเหลียง ท่านหยาง อวี่เหยียน อวี่เหยียนคือใคร ท่านหยาง เจ้าเป็นอะไรไป ข้าแค่กำลังคิดอยู่น่ะว่าเจ้ากลัวฝ่าบาทมากเลยงั้นหรือ ถ้าทำไมจู่ๆถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะ ที่จริงแล้วแต่ก่อนฝ่าบาทไม่ใช่แบบนี้ เมื่อตอนที่เขายังเป็นองค์รัชทายาทอยู่นั้น ข้าคือเพื่อนร่วมเรียนของเขา อย่างทิงรับตำแหน่งเป็นผู้ฝึกสอนของเขาในฐานะบิดาท่านจึงเข้มงวดอยู่ตลอดเวลา ขนบธรรมเนียมดนตรี คุมรถยิงธนู ผู้การจีนและคิดเลข ถ่ายทอดความรู้และปฏิบัติตามธรรมเนียมในวังหลวง อายุเราพอๆกันจึงสนิทกันไปเอง อาเหลียง ฮึม ฝ่าบาทในอดีตก็มีความคิดจิตใจแบบเด็กวัยเยาว์ คืนนี้เราแอบออกจากวังไปดื่มเหล้าที่หอจุ้ยเซียงกันเถิด ทว่ากลับถูกจำกัดอยู่ภายในกำแพงสูงๆของวังนั่น แต่เช้าจรดเย็นก็ไม่มีผ่อนปรน เหตุใดจึงไม่รักษากฎเกณฑ์ เจ้าอยากโดนท่านพ่อทำโทษอีกหรือ แต่ทุกคนต่างก็รู้ว่าข้าเป็นรัชทายาทที่ไร้สามารถ ทุกวันพวกเขาเอาแต่จ้องข้าเล่นงานข้ารังแกข้าคิดจะทำร้ายข้า อาเหลียง แค่คืนนี้คืนเดียวเจ้าพาข้าไปหน่อยนะ ตอนที่ถูกคนในวังจับได้เมื่อครู่เหตุใดเจ้าจึงไม่หลบ ทั้งๆที่พวกเขารู้ว่าเจ้าเป็นองค์รัชทายาทแต่ก็ยังลงไม้ลงมือนี่มันจงใจแกล้งกันชัดๆ หากข้าหลบพวกเขาจะทำร้ายเจ้าไม่ใช่เหรอ เราเคยดื่มเหล้าที่หอจุ้ยเซียงด้วยกัน เคยสนทนาเรื่องชีวิตและอุดมการณ์ด้วยกัน ที่ถูกคนเหยียบหยามเป็นเพราะข้าไม่มีความสามารถมากพอ ที่ถูกคนอิจฉาเป็นเพราะข้าไม่มีอำนาจสูงพอ ข้าเข้าใจสิ่งเหล่านี้หมด ฉะนั้นข้าจึงอดทน อาเหลียง ในอนาคตข้าจะต้องเป็นกษัตริย์ที่สยบใต้หล้าให้ได้ พอข้ายิ่งใหญ่ต่อหน้าทุกคนเมื่อใด ข้าจะให้ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ก้มหัวเคารพข้า ข้าจะทำให้ประเทศสงบสุข ราษฎรร่มเย็น จะทำให้ผู้บุกรุกเขตชายแดนไม่กล้าบุกมาอีก หากมีใครเซ่อซ่า เช่นนั้นข้าจะปกป้องดินแดนของเจ้าเป็นขุนนางที่ภักดีต่อเจ้า ข้าจะตั้งใจฝึกวิทยายุทธ จะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดไป ข้าจะไม่ให้เจ้าบาดเจ็บอีกแม้แต่น้อย ได้เลยอาเหลียง สัญญากันแล้วนะ พระองค์ทรงปฏิฐานว่าเมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น และข้าก็สัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อเขาตลอดไป จะไม่ทิ้งเขาไว้ข้างหลัง ต่อมาพระองค์ทรงทำตามคำปฏิญาณทุกประการ นับตั้งแต่ขึ้นครองบัลลังก์ พระองค์ทรงปฏิบัติหน้าที่อย่างขยันขันแข็ง โดยไม่ผัดวันประกันพรุ่งแม้เพียงวันเดียวคืนเดียว คลื่นลมสงบ กำลังของประเทศเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว แผ่นดินอันยิ่งใหญ่ของเราได้เห็นสันติภาพคงอยู่และอำนาจทวีคูณ ทว่าข้ากลับละทิ้งคำสัญญา ละทิ้งเขา เพราะสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไป หมายความว่าอย่างไร เจ้าไม่รู้สึกเหรอว่าฝ่าบาทปฏิบัติแย่ๆต่อเจ้าโดยที่ไม่มีสัญญาณเตือนใดๆ นั่นเป็นเพราะ นั่นเป็นเพราะเจ้าหน้าตาเหมือนกับคนที่ชื่อว่าอวี่เหยียน ผู้ที่สั่งให้ข้าละทิ้งฝ่าบาททุกกระเบียดนิ้วเลยอย่างไรล่ะ อะไรนะ ที่ฝ่าบาทมีท่าทีเฉดเช่นทุกวันนี้ ข้ายากจะหนีความผิดพ้นได้ หวังก็แต่ให้เจ้าอย่าจงเกลียดจงชังเขาเลย ข้าไม่กล้าเกลียดเขาหรอก เช่นนั้นหากเขาอยากให้เจ้าเป็นแม่ทัพเจ้าจะยินยอมหรือไม่ หากมีวันนั้น วันที่ข้าได้ออกไปปราบศัตรูจริงๆ เหตุใดข้าจะไม่ยอม ข้าเฉินเจ๋อหมิงยอมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ในสนามรบเพื่อทำให้ชื่อเสียงอยู่ชั่วนินิรันดร์ โลดแล่นอย่างอิสระในความโหดร้ายทารุณแม้จะต้องใช้หนังม้าห่อศพข้าก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่ทำ เช่นนั้นก็จงภักดีกับเขาอย่าเกลียดเขา เขาเป็นฮ่องเต้ที่ดีในวันนี้บ้านเมืองและราษฎรสงบสุข แผ่นดินอุดมสมบูรณ์จนเป็นที่หมายตาของผู้บุกรุกมานานแสนนาน หากมีวันใดที่ประเทศพบกับหายนะจริงๆ เจ้าจะต้องออกโรงปราบปรามให้ได้ แก้วนี้แด่แม่ทัพผู้มีชื่อเสียงคนพิเศษในภายภาคหน้า จะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่ หลายเดือนต่อมา นอกตำหนักเจ้าฮวา หยุดเดี๋ยวนี้ จับตัวคนถ่อยมาให้ได้ เจ้าคนถ่อยนี่ฝีมือฝีเท้าเร็วนัก เดี๋ยวเดียวก็ไม่เห็นเงาแล้ว พระสนมเฉินบังเอิญอยู่ที่นี่อีกแล้วท่านว่า ให้ทุกคนแยกการตามหาไปหาในสวนดอกไม้หลวง เบาๆหน่อยอย่าได้รบกวนความสงบของวังหลัง ตำหนักเจ้าฮวา หลังจากที่ยินยินเข้าวังมาเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย รู้เพียงแต่ว่านางเป็นที่รักใคร่ตอนนี้ได้เป็นถึงกุ้ยเหรินแล้ว ช่างเถอะที่เกิดเหตุน่าระแวงที่สุดข้ารีบไปดีกว่า ใต้เท้าเฉิน ข้าคิดว่าท่านจะไม่มาเสียแล้ว พระสนม พระสนม ตอนนี้เจ้ามองข้าแบบนั้นแล้วใช่ไหม ข้าเข้าใจแล้ว ท่านน้าบอกว่าทุกคนอิจฉาในความร่ำรวยที่เสพได้โดยไม่มีที่สิ้นสุดในพระราชวัง แต่ทั้งหมดนี้ต้องแลกมากับความอิสรภาพ แต่ข้าอดไม่ได้ที่จะคิดถึงอิสระ คิดถึงเรื่องในอดีต ข้าคิดมาตลอดว่าข้าจะได้แต่งกับท่าน ยินยิน ท่านพี่ยินยินสบายดี ฝากกลับไปถามสารทุกข์สุขดิบท่านพ่อท่านแม่ด้วย รวมถึงสิ่งนี้ข้าขอคืนให้ท่านแล้วกัน ผ่านไปเดือนกว่าจู่ๆฝ่าบาทก็รับสั่งให้ข้าไปเป็นผู้คุ้มการส่วนตัวพระองค์ ระหว่างที่เดินทางไปไหว้บรรพบุรุษ ทุกคนเอาแต่คิดว่าสิ่งนี้เป็นเกียรติที่ได้มาจากการเป็นพี่น้องของยินยิน มีแต่ข้าคนเดียวที่รู้ว่าไม่ใช่ สิ่งนี้คือกรงขังที่ไม่ว่าจะปฏิเสธให้ตายอย่างไร ก็ไม่อาจหลุดพ้นออกไปได้ ค่ายนอกเมือง ท่านเสี่ยวเฉิน ตอนนี้ฝ่าบาทกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อเข้าไปโปรดจงรอสักครู่ ข้าเข้าใจแล้วขอบคุณท่านกงกง ข้าน้อยเฉินเจ๋อหมิงคารวะฝ่าบาท กระหม่อมได้จัดเตรียมเครื่องป้องกันในยามค่ำคืนไว้พร้อมหมดแล้ว จึงมารายงานให้พระองค์ทราบพะยะค่ะ เจ้าอย่าเพิ่งรีบไป นั่งลงก่อนเถิด พะยะค่ะ เห็นหน้าเขาไม่ชัดเลย แต่ดูแล้วสบายตาขึ้นเยอะ แต่ก่อนไม่เคยสังเกตว่ารูปร่างและบารมีของเขาโดดเด่นทีเดียว ก่อนหน้านี้ข้าสั่งให้เจ้าเป็นผู้คุ้มกันส่วนพระองค์เจ้าเลี่ยงแล้วเลี่ยงอีก ต้องให้ข้าส่งคนไปศาลถึงสามครั้งจึงจะยอมตกลงได้ ท่านเฉินนี่ช่างน่าเกรงขามนัก กระหม่อมแค่กังวลตำแหน่งของกระหม่อมต่ำต้อย ดำรงแค่ตำแหน่งตัววิโฮรวมถึงวิทยายุทธที่แสนธรรมดา แล้วสุดท้ายทำไมถึงคิดได้ล่ะ เจอหมิงกินเงินราชควรจะจงรักภักดีต่อท่านอย่างสุดกำลัง เช่นนั้นก็จงภักดีกับเขาอย่าเกลียดเขา อืม ดี เจ้ามีใจภักดีเช่นนี้ข้าคงต้องตบรางวัลให้เจ้าแล้ว <laughs> ปากทำว่านอนสอนง่ายแต่สีหน้านี่ยังไม่จำยอมอยู่ดี เฉินเจ๋อหมิง เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ เด็กๆ ข้าได้ยินว่าช่วงนี้เจ้ากระสับกระส่าย บังเอิญข้าได้ไม้ของต้นท้ออสนีบาตพันปีอย่างดีมาท่อนหนึ่ง ว่ากันว่าช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายและทำให้จิตใจสงบลงได้ จึงสั่งให้คนแกะสลักแล้วส่งมาที่นี่ เฮ้อ นะนี่มัน ลิงจากต้นท้อเกือบจะเหมือนของยินยินเลยนี่ เป็นอย่างไร เจ้าชอบไหม เขารู้เรื่องของข้ากับยินยินจริงๆด้วย เหตุใดข้าถึงโง่เพียงนี้ยังจะมาคิดว่าจะปิดเขาได้อีก ทั้งๆที่ข้าก็ไม่มีทางให้หนีตั้งแต่ต้นแล้ว ฝ่าบาทกระกระหม่อมไม่ ข้ายังไม่ได้พูดอะไรเลย เจ้าร้อนรนอะไร คืนนี้ไม่ต้องกลับกระโจมแล้ว คอยคุ้มกันอยู่ที่นี่แหละ ข้าจะได้นอนอย่างสบายใจ ส่วนที่นอน เฮ้อ หรือว่าจะให้ข้านอนเตียงเดียวกับเขาอีก เจ้านอนตรงนี้แล้วกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ